ว้าว สวัสดีครับ อย่าลืมกดติดตาม Subscribe แล้วก็อย่าลืมกระทืบไลค์ให้ผมด้วยนะครับ ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ สวัสดีผม SACK TV จาก2-3คลิปที่แล้วก็เป็นคลิปการ แรปนะครับกับพี่ยังเฟิร์สนะครับ ก็ได้รับเชิญเข้ามาคือเขามีความสามารถนะก็เลยอยากจะโชว์นิดนึง หากใครไม่ชอบก็ไม่ต้องกดดูก็ได้ครับ แต่อย่ากด unsubscribe ผมแล้วก็อย่ากด unlike นะครับ คือมันเป็นการที่ไม่ดีมากเลย แค่ผมอยากโปรโมทอยากจะโชว์ให้ดูเฉยๆครับ ไม่ได้มีจุดประสงค์อะไรคลิปนี้บอกเลยว่าตามชื่อนั่นแหละก็คือกำเนิดอีตัวนี้มาใหม่งั้นเองในเดือนมกรา ซึ่งผมมี7ดาว ผมเอาไปอัพตัวอะไรล่ะ แป๊บหนึ่ง นี่เอาไปอัพตัวนี้โคตรไม่ดีเลยครับ บอกเลย ไม่สู้ตัวนี้เลยด้วยซ้ำ ตัวไหนล่ะ ตัวนี้ ใช่ ตัวนี้ไม่สู้บาวผู้พิทักษ์เลยครับ คือบาวผู้พิทักษ์นี่จะ โหดกว่าบอกเลย ตัวนี้มันเดินช้า ถ้ามันเดินเร็วผมจะบอกเลยว่ามันดีมากเลย ถ้ามันเดินเร็ว แต่ว่าถ้าเอาเป็น ร่างอุลตร้าก็จะดี มากๆ แต่ผมไม่น่าอัพมาเป็น8ดาวเท่านี้เลย น่าจะเก็บไว้ออมไว้ดองไว้ แต่ไม่เป็นไร ผมก็ได้เกิดตัวนี้มา กำเนิดตัวนี้มา แต่วันนี้ ผมไปจับถุงทองซึ่งได้จากการล็อกอิน แล้วก็ตัวนี้ผมไปซื้อมา กบ เหลืองซื้อมาจาก ในห้อง PVP อ่ะ ใช่ เอาแต้ม PVP ไปแลก แล้วก็วันนี้ผมจะมากำเนิด ตัวนี้ให้มี skill ให้มีตัว buff อ่ะจะให้ทีมผมมีตัว buff อ่ะ หลายคนอาจจะถามมาว่าทำไมผมไม่อัด แอป cast หน้าจอประมาณนั้น ก็คือโทรศัพท์ผมอัดไม่ได้ครับ บอกตรงๆ โทรศัพท์ผมอัดไม่ได้อ่ะ คือรุ่น Vigo ล็อบบี้มันอัดไม่ได้ครับ เดี๋ยวจะบอกเลย เพราะอะไรหรอ ก็ไม่รู้เหมือนกัน มันเป็นโทรศัพท์รุ่นใหม่ มันอัดได้แค่แป๊บ2แป๊บ ผมเคยใช้แอป REC ซึ่งอ่านว่าเล็ก มันอัดได้อยู่แต่มันคุณภาพไม่ชัดนะ ไม่สู้เอาอีกเครื่องมาถ่ายเอาดีกว่า อันนี้จะชัดดีแล้วก็มีการถึงใจถึงอารมณ์มากกว่านะครับ ความรู้สึกผมนะ ไม่มีช่องไหนทำเหมือนผมเลยล่ะครับ ผมคิดว่าก็ไม่เป็นไรครับ ถ้าใครไม่ชอบก็ กดไลค์ ถ้าชอบก็กดไลค์ ไม่ชอบก็กดไลค์นะครับ โอเค พูดเอาเข้าข้างตัวเองหมดเลยนี่หว่า โอเค เราจะเลือกตัว7ดาวกบแดง 7ดาว ขออีก3ตัวก็จะได้ พัฒนาร่างแล้วนะครับ คือวันนี้จะมาเอาตัวเป็นตัวบัฟอย่างเดียว บอกเลยว่ากบแดง6ดาวนี่ผมโคตรเยอะไม่รู้จะทำอะไร ผมว่าถ้า LINE Rangers อัพจาก นี่หน้ามันน่าจะมีการอัปเกรดจากกบดาว6ดาวนี้เป็น7ดาว พัฒนาไปเรื่อยๆ เหมือนกับ Ranger อื่นๆมันก็น่าจะน่าเล่นกว่านี้นะครับ LINE Rangers โอเคไม่เป็นไรครับ ช่างมันเถอะ แต่อยากให้ LINE Rangers พัฒนาสิ่งหนึ่งก็คือ ต่อสู้กับเพื่อนครับ อยากจะดวลกับเพื่อน แล้วก็ถ้ามีระบบการเรียนนี่จะโคตรสนุกเลยนะครับ รับรองได้เลยว่า คนเล่นกันเยอะแน่ ถ้ามีการเรียน เพราะว่าเกมส่วนใหญ่ที่คนไทยเล่นมักจะเอาไปเรียนกันเล่นกัน มันก็จะสนุกครับ ได้พูดได้คุยกัน อันนี้จะไปคุยกับใครเลยเนี่ยว่าเก่งจริงหรือไม่จริง ก็ถกเถียงกันว่าเราเก่งกว่าแล้วโหดกว่า ถ้าไม่ได้ดวลกันมันก็ไม่รู้นะครับ ไม่รู้ อ่ะโอเค ช่างมันเถอะวันนี้ไม่เกี่ยว มันไม่เกี่ยวกับคลิป โอเค วันนี้จะมาพัฒนาเป็นตัวนี้ครับ ซึ่งจากถือลูกชิ้นปลาธรรมดาซึ่ง ก็จะกลายมาเป็นลูกชิ้นสี โอเคปุ๊บใช้เงินไป 45,000 กับ 250 ว้าวโอเค แคปหน้าจอไปก่อน เดี๋ยว เห็นละอ้าว อ้าว ได้แบบนี้จะเอาไปทำอะไรวะ มีรูปวงกลมกลางด้วย ไม่เป็นไร ช่างมันเถอะ โอเคปุ๊บ เราได้มันแล้ว โอ้2,800ว่ะ ไม่เลวนะครับ แต่อะไรล่ะ ตี 3,000 ว่ะ ลิซ่านี่ 3,000 เลยนะ เวลแรก สรุปคือลิซ่าโหดกว่า ใช่ไหม น่าจะใช่ ตัวนี้อัพไปเลย ไม่รู้จะดองไว้ทำไม แล้วหลายคนเห็นตัวนี้ ทำไมไม่เอาตัวนี้ไปอัพล่ะพี่ ผมไม่อัพ ผมเอาไว้ให้คนอื่น ดูว่าผมมีไง แต่จะดองไว้เป็น สมบัติล้ำค่าเผื่อวันหนึ่งจะได้เอามารีวิว ผมไม่อัพครับ ผมไม่อัพ ตัวนี้มี skill หรือยัง โอ้ มี skill แล้ว สร้างความเสียหายมันงง โอ้หมาหอน มาหอนทีวีเด้อ มาแล้วครับ หมาหอนทีวี นี่มาคอมเมนต์ผมเกือบจะ เยอะมาครับ เยอะเยอะเยอะเขามาคอมเมนต์ ก็ไม่รู้เขาจะตั้งชื่อ <laughs> ช่องแบบนั้นทำไมครับ มาหอนทีวีเด้อ มาหอนเด้อทีวี พูดผิด ก็ช่างนะครับ โอเค ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ คลิปนี้ไม่มีอะไรมาก สำหรับวันนี้ก็กล่าวคำว่า สวัสดีครับ อย่าลืมกดติดตาม Subscribe แล้วก็อย่าลืมกระทืบไลค์ให้ผมด้วยนะครับ บ๊ายบาย